สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมฮะ ทินทบัณฑิต พามาดูความคืบหน้าของไร่แม่นางนะ ขุดกันประมาณร่วมๆสองอาทิตย์ครับ ถือว่าออกไปเยอะเหมือนกัน ข้างๆกันครับ ทีมของเสี่ยอาร์มฮะ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี หนึ่งสามห้า บี นะครับ หนึ่งสามห้า บี กับ C นั้นเหมือนกันนะ อยู่ที่การติดสติกเกอร์ <laughs> ก็เรียกว่าเข้ามาเป็นล็อตล็อตไหนหลังล็อตไหนก่อนนั่นเองครับ สเปคเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่าง เอามาดูตรงนี้ผู้ชมพามาดูการขุดของเขา โคมัสุ แปด เอ็ม ศูนย์ นะครับ ตัวท็อป เดี๋ยวเขาบอกว่าอีกประมาณสักไม่เกินช่วงอาทิตย์หนึ่งครับ เดี๋ยวจัดตัวใหม่เข้ามาฮะโกเบ เอส เอ็ม แหมเนินดีนักแหละตรงนี้ ร็อกร็อกสองสี่ฮะ ยังได้อยู่ไหวสบาย มาดูเจ้าหน้าลาย <laughs> ร็อกหัวลายนะครับแหมกันนี้แรงดีนะ ยังถือว่าใหม่ครับสำหรับโคมัสุตัวนี้ เดิมทีตอนแรกที่ผมไปเห็นนั้นแทบไม่เชื่อสายตานะ เขาบอกว่าเป็นรถ ชั่วโมงไม่ถึงห้าร้อยชั่วโมง ผมนี่อึ้งไปเลย ก็ผ่านมาร่วมๆเอ ปีนี้ปีที่สามไหม น่าจะใช่ น่าจะใช่ สำหรับการใช้งานนะ ขุดเก่งดีครับ โคมัสุ ยอดรถขุดที่เอาไว้สำหรับเจาะดานเจาะหินนะ สำหรับผมฮะ ผมว่ามัน หายห่วงครับ กับเรื่องของการเจาะแข็ง นี่ มาแล้วครับสิบล้อทองคำ แหมเริ่มแบกกันแล้วนะ ข้างบนก็ท้าทายฮะทุกวันเลย ส่วนนี้ตกบ้างไม่ตกบ้างเป็นธรรมดาครับนะฝน ชาวนาก็ต้องการน้ำฮะ แต่ว่าคนทำงาน วิ่งดินแบบนี้ฮะก็บอกว่า <laughs> ขอให้ไปตกพื้นที่นามากกว่า ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็พร้อมแบกนะครับ วิ่งง่ายแล้วครับวิ่งสนุกละ ไม่มีหล่มให้ติด นู่นเท่าแก่เรายืนบัญชาการ เสี่ยไมค์เท่าแก่น้อย ยืนมองทางฝนอยู่ฮะ <laughs> สวัสดีครับเจะพึ่ง ขึ้นไปนอนบ่ แหม ที่โดดเหมือนกันแหละครับ โอ้ แหมไม่ธรรมดาฤทธิ์เดชของสิบล้อทองคำ อ่ะ ถ้าไม่ดิ้นไม่ลอยนี่ก็แสดงว่าดินลงเกือบหมดแล้วครับ อุ่นใจนะครับมียักษ์ใหญ่หนึ่งสามห้า ไว้คอยดันกองดิน แล้วก็คอยดันท้ายนะ ถ้าเกิดว่าติดหล่มยังไง แรงดีครับแรงดี ตู้แอร์ ไม่ได้เกิดมาสำหรับงานดินนะ คันนี้ฮะเกิดมาสำหรับงานไร่อ้อย งานที่มีแปลงไร่มากกว่า ร้อยไร่นะครับ ต้องใช้เป็นรถไถประเภทใหญ่ๆแบบนี้ฮะ ถึงจะคุ้มทุน อือหือดันดินเต็มใบมีดนะผู้ชมไม่มีครึ่งเลยนะ สังเกตครับ เอา ฝนมาแล้วผู้ชม ต้องขอตัวกันก่อนนะฮะในคลิปนี้ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย